สวัสดีครับผม คลิปนี้มาพบพ้อกับผมหนุ่มอีสานใต้นะครับ พาตามชมเบิงรถคอกบรรทุกหนักอีกหนึ่งคันครับผม กำลังแล่นงานนะครับผม เป็นอีซูซุครับผม จัดมาซะสูงเลยครับคันเนี่ย บ่รู้ว่าเอาไปส่งไสนะครับ ตามเบิงอ้ายเพิ่นเบิงจักคราวครับผม จัดมาแบบอย่างจวดเลยครับ อีซูซุ จวดจวดครับผม จวดจวด ตามเบิงครับผม ตามเบิง กำลังแล่นงานนะครับ มื้อนี้ก็ออกมาตกปลานะครับผม ก็มาพ้อรถคันนี้นะครับผม ใส่มาอย่างสูงเลยครับ ถ้าเบิ่งครับ เบิ่งว่าอ้ายเพิ่นจะเลี้ยวไปทางใดนะครับผม ถ้าเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยก็น่าจะขึ้นทะลุไปทางชลบุรีพู้นนะครับผม ขึ้นไปทางชลบุรี ถ้าเลี้ยวซ้าย ถ้าเบิ่งครับผม อ้ายเพิ่นเลี้ยวทางใด กับรถคอกบรรทุก ใส่หยังมาดูครับนี่ เต็มพิกัดเลย อย่างหลายครับผม อย่างหลาย โอ้ มื้อนี้รถติดนะครับ ตลาด อ๋อ อ้ายเพิ่นเลี้ยวซ้ายครับผม โอเคครับผม เดินทางปลอดภัยครับผม เดินทางปลอดภัยครับ เดินทางปลอดภัย